มึงมาไงเนี่ย
พอทำหน้ามาใหม่ความทรงจำเก่าๆมันหายไปหมดเลยเหรอจำได้ไหมว่าพ่อมึงคนไหน
ช่วยกูหน่อยที่เขาว่ากูอยู่เนี่ย
หัวหน้าก็ต้องว่าได้ที่มึงเป็นใครอ่ะเดี๋ยวก็ตบ
เขาจะรับรางวัลเขาต้องลีลาขนาดนี้เลยเหรอเจ้ามีดีโชคไปแต่โจ๊กหมดว่าอะไรถกเลยแล้วกันนะ
ไม่พอใจ ที่เขาต้องพ่นน้ำลายใส่ตาดำเลยเหรอมันจะอยากเกินไปแล้วนะ
มันเก็บน้ำลายไม่อยู่
ตั้งแต่ทำหน้าที่เกาหลีเอาใหญ่เลยนะ เล่นอะไรก็ไม่เข้าเรื่อง
มึงเอาไปเก็บดิใครถือแก
เดี๋ยวไว้ฉันเอาไว้ตรงนี้นะ
มึงมาไงเนี่ย มาไงเนี่ย จับแล้วแก มันแก่นะมันหลงหลงลืมลืม
นี่ลืมนะตาเนี่ย
แหม ของปู่เขาไม่เล่นอะไรของเด็ก นี่ฮ่า ไม่ได้ เขามาทิ้งไว้อะไรตรงนี้เนี่ย
อะไรมึงรู้จักเลยของปู่อ่ะ
ฮะ
ของปู่มึงรู้จักด้วยเหรอ
อากูเห็นอีเจ๊ดอกเขาเดินถืออยู่ แล้วแปลกเลยให้กระเทยมาเล่นเป็นปู่ ทำไมไปเรียกปู่
เอา
มาแล้วอ๋อ
ฝีมือการแสดง
เขาจะรับรางวัลเขาต้องลีลาขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้ เล่นอะไรสองคนงงครับขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลหน้าเวที มอบให้กับพระเอกศรราม
หมุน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 เดินและตกเวทีนี่ฮะ
ด้านขวามือด้านหน้านี่ครับสองดาวตลกรับรางวัลด้วยครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับคืนพรุ่งนี้คืนพรุ่งนี้
ขอบคุณมากครับ
มันมีอยู่ครั้งหนึ่งเว้ย
อือฮึ
กูเคยเดินเดินอยู่แล้วมีคนพูดกูต่อยซะโอ้ เล่าสู่กันฟัง
เราส่งมาฟัง
อ่ะไปไหนกันแล้วล่ะ
นะ
แกเป็นใครฉันเป็นใคร
จำตัวเองไม่ได้ใช่ไหมเลย ไงล่ะดึกแล้วจำไม่ได้ไง เป็นเจ้าไงเป็นโจ๊ก
ใคร ฉันเนี่ยเหรอที่จำไม่ได้
ก็ใช่ไงจ้ะ
ฮะฉันถาม ฉันใช่ไหม ที่จำไม่ได้ว่าต้องเล่นอะไรบ้าง
ก็ที่มันเจ้านี่ก็เป็นโจ๊กไง อย่าย้ำที่เขิน
ทำไมฮะพอทำหน้ามาใหม่ความทรงจำเก่าๆมันหายไปหมดเลยเหรอ จำได้ไหมว่าพ่อมึงคนไหน
ช่วยกูหน่อยที่เขาว่ากูอยู่เนี่ย
เออว่าไป ก็ให้เขาว่าไปถึงหัวหน้าเขาก็ต้องว่าได้ที่เป็นใครอ่ะเดี๋ยวมาตบ
เลิกถามได้แล้ว นะไม่ต้องมาเนียนเลยทั้งคู่แกเป็นใครฉันเป็นใคร
ก็เป็นเจ้าที่เป็นโจ๊ก
และเป็นโจรมานั่งบนบัลลังก์เจ้าได้ไง
แล้วทำไมมันนั่งไม่ได้ล่ะ
มานั่งไม่ได้มาเป็นบัลลังก์เจ้า
เพราะอะไร
เจ้านั่งในคนเดียว
เจ้ามีดีคนเดียวเลย
ใช่
เจ้ามีดีแค่ออกไปแต่โจ๊กหมดเมื่อไหร่ถกเลยแล้วกันนะ
ต้องไปยุ่ง ไม่พอใจ ที่เขาต้องพ่นน้ำลายใส่ตาดำเลยนะ
ปากมันยังตึงอยู่
นี่ มันจะหยาบเกินไปแล้วนะ
มันเก็บน้ำลายไม่อยู่
แต่ทำหน้าที่เกาหลีเอาใหญ่เลยนะ เล่นกันอะไรก็ไม่เข้าเรื่อง
มึงเอาไปเก็บดิใครถือแก
เดี๋ยวไว้ฉันเอาไว้ตรงนี้นะ แล้วมาปิ๊งปิ๊งใส่ทำไมอ่ะ
ปีงอะไรน้ำลายมันเข้าตา สกปรกจริงๆ
ไม่ได้ตั้งใจ กูนี่พักนี้นี่เป็นอะไร หายเดี๋ยวเหม็นมั่งเดี๋ยวน้ำลายมั่ง เล่นกับใครก็ไม่ค่อยได้
ไปดูดวงบ้างไหม ดวงตกสกปรก
มีที่ไหนล่ะ
พอแล้วเนี่ย
ข้าวสาร
ทำไมต้องเป็นแบบนี้ฮะ เคยสนใจอะไรบ้างเคยใส่ใจอะไรบ้างฮะมังช่วยมาจากไหนเวลาเรามาถึงก็ต้องใจขึ้นมาแกสองคนไม่เคยช่วยอะไรได้เลยวันๆเนี่ยเคยใส่ใจบ้างไหมเคยสนใจบ้างไหมว่าบ้านเมืองมันจะเป็นยังไงมันมีข่าวสารอะไรบ้างฮะมานั่งอยู่เฉยๆแบบนี้กินเงินเดือนหลวงไปวันๆเนี่ยมันสิ้นเปลืองเปล่าๆรู้ไหม
ไม่ดูข่าวเลยดูแต่เจนนี่อย่างเดียว
นะ เขาพูดถึงในเรื่อง ไปดูอะไรเขาล่ะ
แล้วเดือดเนื้อร้อนใจอะไรขึ้นมาแล้วพระเจ้าค่ะบอก
ดูแต่เจนนี่เหรอ มีแบรนด์ไหนไหมที่ทำเกี่ยวกับพวกยาสีฟันน่ะ
ทำไมล่ะ
เอฟมาหน่อยสิ
จะเอฟมาทำไม
เอามาให้มังช่วยมันแปลงหน่อยเฮ้ย
เออไผ่เออไปดูดวงมั่งไปเผื่อไอ้ราศีโซโคเข้าครอบงำ
มีแต่นี่ลาหู
เอ๊ะ
เคยสนใจอะไรบ้างไหม
แล้วเรื่องอะไรแล้วพระเจ้าข้าบอกมาสิ เล่าให้ฟังหน่อยพระเจ้าข้า
ถ้าเล่าให้ฟังแล้วจะช่วยได้ไหมล่ะ
ระบาย ระบายออกมา
จะช่วยได้ไหม
ก็ลองพูดมาก่อน เล่ามาก่อนจะได้ช่วยแก้ไขไปทีละเปาะทีละเปาะ ว่าอีซี่ไหนที่มันพังมันผุ มันเป็นที่เหงือกจะได้รักษาทัน
เออ เพื่อนร่วมงานทนไม่ไหวแล้ว เหนื่อยงานก็พอแล้วต้องมาทนเหม็นอีก
เจ้าค่ะ
มันยังไงกัน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง นะ
เจ้าค่ะ
ก็วันนี้เรามาสุมาไปเดินเล่นในสวน ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งสวยถูกใจเรามาสุมามากเลยมาสุหาย
อือหือ
เรามาสุมาก็เลยเข้าไปพูดคุยทำความรู้จักกัน
เจ้าค่ะ
พอผู้หญิงคนนั้นรู้ว่าเราชื่อว่ามังสุมา
เป็นไงต่อ
อยู่ดีๆผู้หญิงคนนั้นก็วิ่งหนีไปเลย ด้วยความสงสัยเรามาสุมาเนี่ยเลยรีบวิ่งตามไป
ดี
พอใกล้จะถึงผู้หญิงคนนั้นแล้วก็มีผู้ชายแก่คนหนึ่งมาขวางทางเราเอาไว้ ผู้ชายแก่คนนี้ไม่รู้ไปโกรธใครมามาถึงเนี่ยก็แต่ด่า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 แล้วมังสุมา
โอ้
แล้วมังสุมาทนไม่ไหว
ใครจะทนได้
เลยตบหน้าไปสองครั้ง
สมน้ำหน้า
แต่ว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยคงจะเจ็บ
พระเจ้าค่ะ
กระโดดจะเอาไม้ที่มือเนี่ยมาตีละมังสุมา
ก็ต้องสู้
แต่เผอิญดาบในมือละมังสุมาน่ะไปเสียบอกผู้ชายแก่คนนั้น
อ้าว
ตายเลยว่ามังช่วยมาฉาย
อ้าวตายเลยเหรอพระเจ้าค่ะ
อืม
แล้วผู้ชายแก่คนนั้นใคร
ผู้ชายแก่คนนั้น เขาก็คือ พ่อปู่มินทรา
ฮะ
พ่อปู่มินทาตายแล้ว
ตายตายนานยังเนี่ย
เพิ่งตาย
เพิ่งตาย
ตาย
ตายโอ้โหตายก่อนหวยออก เดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะต้องไปเลยเนี่ยเนี่ย คืนนี้ไม่มีใครขายแล้วว่า เฮ้ยแต่ว่า มันไปออกเดือนที่
โอ้ที่แล้ว
ที่แล้วที่แล้วดิ
ไอ้สามตัวอะไรนะสองตัวอะไรนะ แต่ว่าเอาคุยกับใครแล้วพ่อกู สองตัวสองตัวอะไรนะ
ฮะ
งวดที่แล้วสองตัวอะไรหวย
สองตัวก็ศูนย์ถึงเก้ามันนึกกันเป็นสองตัวเลย
มึงเปิดเลยเต่าหรือกูตาม
มาถึงเปิดดูหวยเหรอ
มันตะป๊อกเลย
ก็ห้าแปดไปเลย
ห้าแปด
ทะเบียนรถพ่อปู่
เพราะปู่ขับมอเตอร์ไซค์ไงสองตัวห้าแปด
สองตัวท้าย
อ๋อสองตัวท้าย
เออ
และสามตัวสามตัว สามตัวอะไรพ่อ
ลูกหมา
จำไม่ได้
เก้าแปดเจ็ดป่ะ
ใช่ป่ะ ทำไมจำแม่นเนี่ย
กูซื้อเก้าเจ็ดเจ็ด
แล้วพรุ่งนี้หวยออกด้วยต้องย้ำกูว่าแปดยังอยู่
อะไรเนี่ย
ก็วิ่งแปดไง
ยังไม่ทันไรเลยไปเรื่องหวยแล้วไหนบอกช่วยได้ไง แปลกนะเพิ่งตายทำไมเหม็นขนาดนี้
ว้าย ไม่ใช่ปากเขา ปากคนไม่ใช่ศพ
เพราะว่าปู่เมธาตายแล้ว ไอ้มังช่วยก็ตายตามพอพวกมึงมินทาตายแล้วผู้หญิงคนนั้นก็โกรธละมังสุมาเป็นฟืนเป็นไฟสาปแช่งละมังสุมาอีก
ยังอยู่
แช่งว่าไง
แล้วแกรู้ไหมว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร
ใคร
จะเป็นใครแล้วก็ที่ราวันหลานสาวพ่อปู่มินทรายังไงเล่า
ไม่มาได้ยังไงนะ
ที่ราวันสาปแช่งละมังสุมา บอกว่าจะไม่รักละมังสุมาตลอดไป แล้วมังสุมาก็เสียใจมังช่วยไว้เลย
โอ้
จุดบิ๊กบึ้มแบบนี้
ใช่ไหมอ่ะ แล้วก็ร้องไห้น่าเกลียดพระเอก
ก็คนมันเสียใจอ่ะ
ก็ทำใจใหม่
มันทำใจง่ายๆที่ไหนล่ะ
ก็รอไปเรื่อยๆ
เงียบไปเลย
หาไม่ได้
ไม่ต้องพูด
เออเหม็นน่ะ
ฟังไว้เลยนะ มองช่วยมันจากไหนนับตั้งแต่วันนี้ไป ถ้าเรามาสุมาไม่ได้เจอหน้าที่ราวัน เรามาสุมาจะไม่ออกว่าฐานการเมืองตลอดไป
อ้าว
และแกสองตัวอย่าไม่เข้าไปเจ้าเห็นหน้าอีก
โอ้โห
คอแทบหัก
หมด
เฮ้ย
โอ้โหสะเทือนใจคนดู มีคนหนึ่งที่จะช่วยเราได้
ไอ้ช่อ
ไปไหน